โอเคพัดให้ดูตรงนี้ก่อน ระบบการเงินนะคะวันนี้เราจะพูดกันถึงในเรื่องของระบบการเงิน การเงินต้องทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง ทำอะไรได้บ้างในระบบเริ่มจากการตั้งค่าการชำระเงินเริ่มต้น เป็นตัวตั้งต้นระบบเลย รายการทุกอย่างนะคะที่จะเก็บกับเด็กรายการทุกอย่างเลยที่จะออกในใบเสร็จเขาจะให้ตั้งไว้ที่ ตั้งต้น ตั้งค่าชำระเงินเริ่มต้นนะคะเสร็จแล้วหลังจากที่เราทำการตั้งค่าชำระเงินเริ่มต้นเสร็จแล้วลำดับที่2ก็คือการกำหนดรายการชำระเงิน ก็เป็นการดูว่าระดับชั้นไหนจะต้อง จ่ายค่าอะไรบ้างเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่เป็นระดับชั้นนะคะแยกเป็นระดับชั้น หลังจากที่ตั้งจำนวนเงินตรงนั้นเสร็จแล้วขั้นตอนที่3ก็คือการตั้งบัญชีลูกหนี้ ตั้งบัญชีลูกหนี้นะคะเป็นการลงทะเบียนเอาไอ้จำนวนเงินเมื่อกี้รายการและจำนวนเงินจากหน้าก่อนหน้านี้ที่เราทำงานนะคะลงทะเบียนเข้าไปในตัวเด็กแต่ละคนในห้องนั้น นะคะเสร็จแล้วต่อไปก็คือการรับชำระเงินแล้วก็ออกใบเสร็จให้เด็กนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการ สรุปรายงานอันนี้ก็เป็นรายงานรายรับ อันสุดท้ายก็คือรายงานค้างชำระถ้าเราตั้งหนี้เรียบร้อยแล้วเด็กก็จะเป็นหนี้กับเราใช่ไหมคะก็จะสามารถทำการรับชำระเงินได้ออกใบเสร็จได้แล้วก็ ดูรายงานได้พวกรายงานรับเงินรายงานค้างชำระอย่างเงี้ย ก็พวกนี้เป็น step การทำงาน พัชจะไล่ตั้งแต่ตัวแรก Stop share โอเค ดูนะ ปิดได้ไหม อาจารย์เห็นหน้านี้ของพัชไหมหน้าของดรุณมุสลิมวิทยา
ครับผม
เห็นนะคะโอเคเดี๋ยวพัชลองตั้งจาก67เทอม2
ครับ
อ่ะการเงินงานหลักๆของเราอยู่ที่ งานหลักๆของเราอยู่ที่เมนูการเงิน <coughs> อยู่ที่เมนูการเงินนะคะ เข้ามาปุ๊บดูก่อนด้านบนชื่อเราหรือเปล่า โรงเรียนเราหรือเปล่า เราจะทำของ ปกติหรือว่าของหลักสูตรศาสนา เราตั้งของหลักสูตรปกตินะเสร็จแล้วภาคเรียนล่ะเราจะทำของภาคเรียนไหน ปีการศึกษาไหนภาคเรียนไหนเลือกด้วยเลือกให้ถูกต้องนะคะ คราวนี้การเงินงานหลักๆของเราก็อยู่ที่เมนูการเงินอยู่แล้วด้านบนตรงนี้เขาเรียกว่าเมนู นะคะหลักๆเราอยู่ที่เมนูการเงิน บอกว่าพัดบอกว่าระบบแบ่งออกเป็น3ส่วนนะส่วนด้านบนตรงนี้คือส่วนของการจัดการนะ ตรงกลางตรงนี้นะคะเป็นส่วนของรายงานแล้วก็ด้านล่างเป็นส่วนของการตั้งค่า เริ่มใช้งานครั้งแรกดูในส่วนของการตั้งค่าก่อน ระบบนะคะเขาจะมีการจัดลำดับให้อยู่แล้ว จะต้องทำอะไรก่อน 1 2 3 4เขาจะไล่ลำดับของเขาอยู่แล้วเห็นไหมคะ เริ่มต้นดูที่ตั้งค่าการชำระเงินเริ่มต้น ตรงนี้ที่พัดบอกว่ารายการอะไรก็แล้วแต่ที่เก็บกับเด็ก รายการอะไรก็แล้วแต่ที่จะออกในใบเสร็จ จะต้องอยู่ในหน้านี้ทั้งหมด ตัวอย่างนะคะพัด ใส่รหัสตรงนี้นะคะ เป็นอะไรก็ได้ 1 2 3 4 เป็น A B C เป็นกขคเป็นอะไรได้หมดเลย หรือจะผสมกัน A 1 B 2 C 3 อะไรได้หมดเลย แต่ ตั้งอย่าให้ซ้ำกัน เมื่อมีการเรียกใช้งานแล้ว เรียกใช้งานหมายถึง ลำดับถัดไปอะค่ะ เอาไปจัดรายการแล้วออกใบเสร็จแล้วห้ามลบหรือแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นรหัสหรือชื่อรายการก็แล้วแต่นะคะ ห้ามแก้ไข อ่ะสมมุติพัดให้ รหัสเป็น1เลยพัดจะไล่รายการ1 2 3 4เลย รหัสตรงนี้เป็นรหัสของระบบไม่เกี่ยวกับรหัสบัญชีนะคะ แยกออกจากกัน อันนี้เป็นระบบของโรงเรียนไม่เกี่ยวกับสช.ด้วยนะคะ อ่ะรหัสพัดให้เป็น1หัวข้อสมมุติเก็บอะไรกับเด็กบ้างล่ะ โรงเรียนเรามีเรื่องของค่าธรรมเนียมการศึกษาเราไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมเด็กเรียนฟรีใช่ไหมคะ เสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้าเก็บไหม อาจารย์ดูรายการให้พัดหน่อยค่ะมีรายการอะไรบ้าง ฮัลโหลยังอยู่กับพัดไหมเนาะ
อยู่ครับอยู่ครับ
อยู่นะคะอาจารย์เปิดไมค์คุยกับพัดก็ได้นะ เห <laughs> งาค่ะคุยคนเดียวเหงา
บางที เปิดค้างไว้เดี๋ยวมันเสียงรบกวนเยอะ
<laughs>
เสียงรบกวนที่ผมอยู่ในห้องนี้
ค่ะคนอื่นก็น่าจะเหงากับพัดนี่แหละ <laughs> หัวข้ออะไรเอ่ยอะไรดีนะมีค่าอะไรบ้างอะ เด็กเรียนฟรีอ่ะไม่รู้เลยจ่ายค่าอะไรบ้าง มีค่ากิจกรรม
สมมุติ
มีค่ากิจกรรมไหม
ใช่
ค่ากิจกรรมสมมุติว่ามีค่ากิจกรรม
สมมุติ
อะไรดีล่ะ สมมุติเก็บกิจกรรมกีฬาสีลำดับการคำนวณตัวนี้ค่ะระบบเขาเอาไว้ดูว่าถ้าเรามีการชำระเงินผ่านธนาคารแล้วจะเอาไฟล์ธนาคารอันนั้นมาหักหนี้ในระบบ มันอยู่ที่ลำดับการคำนวณนี่แหละเป็นการบอกว่าถ้าเงินเข้ามาก้อนหนึ่งเนี่ยจะหักรายการอะไรก่อน1 2 3 4หักรายการอะไรก่อนอย่างเช่นสมมุติตั้งหนี้ไว้ ตั้งหนี้ไว้10,000สมมุตินะคะตั้ง1,000เดียวก็ได้อะสมมุติตั้งหนี้ไว้ 1,000 บาท มีรายการที่เด็กจะต้องจ่ายทั้งหมด10รายการ รายการละ100 บาทอย่างเงี้ยค่ะ แต่เด็กจ่ายตังมา250อย่างเงี้ย ระบบจะรู้ได้ยังไงว่าฉันจะต้องเอาไอ้250เนี่ยไปหักรายการไหนก่อนแล้วเหลือเงินจากรายการนี้แล้วฉันจะเอาไปหักรายการไหนต่อได้อีกเงี้ยค่ะมันอยู่ที่ลำดับการคำนวณตรงนี้นะคะตัวเนี้ยจะเป็นการบอกระบบว่า250นะแสดงว่าเธอจะตัดรายการที่1ตัวนี้ได้รายการที่2ได้เหลือเงินอีก50 บาทใช่ไหมเอาไปตัดรายการที่3ต่อ ระบบมันรู้จากตรงนี้นะคะ แต่ว่าของเราเราให้เด็กเดินมาจ่ายกับเราที่หน้าเคาน์เตอร์ที่โรงเรียนอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นลำดับการคำนวณตรงนี้ไล่1 2 3 4ไปเลยก็ได้อย่างอันเนี้ยถ้าพัดใช้รหัส1ลำดับการคำนวณพัดจะใช้1หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะเพราะว่าไม่มีผลอะไรเลย อ่ะสมมติพัดไม่ใส่ก็ได้อ่ะกดบันทึกพัดได้แล้ว1รายการเอาอีกสักรายการหนึ่งสมมติ ถ้ากิจกรรมกีฬาสีสมมติพัดเก็บค่าอาหารกลางวัน ค่าอาหารกลางวันสมมุตินะคะพัดเก็บค่าอาหารกลางวันด้วย อ่ะสมมุติพัดมีส่วนลดให้อีก ถ้าเป็นรายการส่วนลดหรือทุนนะคะที่ไม่เก็บกับเด็ก ที่จะไม่เก็บเงินกับเด็กแต่ว่าเราจะเอารายการเนี่ยไปหัก ค่าใช้จ่ายที่เด็กจะต้องจ่ายเราอะสมมุตินะคะ พัดบอกว่าเป็นทุนอะไรดีอะ พัดให้ว่าเป็นส่วนลดเลยดีกว่าส่วนลด slash ทุน อาจารย์จะเข้าใจไหมถ้าใช้คำว่าส่วนลด slash ทุนอาจารย์จะเข้าใจไหมน้อง มีใครจะเข้าห้องไหม เหมือนพัดเคยได้ยินเอ๊ะเท่าที่พัดจำได้เขาจะมีเรื่องของทุน กำพร้าใช่ไหมคะทุนกำพร้า อาจารย์พัดพิมพ์ถูกไหม <laughs> ทุนกำพร้าสมมุตินะพัดให้ทุนกำพร้า คราวนี้รายการไหนที่บอกว่าเป็นส่วนลดหรือเป็นทุนระบบจะรู้ได้ยังไงว่ามันคือส่วนลดไม่เก็บกับเด็กดูตรงเดบิตหรือเครดิตนะคะตรงเนี้ยถ้ารายการไหนที่ไม่เก็บกับเด็กให้ติ๊กเอาเครื่องหมายถูกออกแล้วก็กดบันทึกทีหนึ่ง ระบบจะมองรายการนั้นอะเป็นรายการ เครดิตส่วนลดไม่เก็บกับเด็กนะคะ คราวนี้เรามีไม่เยอะอยู่แล้วสมมุติว่ามีแค่นี้ถ้ามีอีกเพิ่มได้เลยเรื่อยๆนะคะอันนี้เรื่องของแท็บแรกแท็บค่าธรรมเนียม คราวนี้ด้านหลังคืออะไรสำคัญคืออะไรสำคัญคือเอาไว้ใช้กับรับสมัคร ระบบบอกอยู่ว่า คลิกทำเครื่องหมายถูกเพื่อใช้ในการตรวจสอบรายการชำระเงินในระบบรับสมัครโควต้าวงเล็บว่าโควต้าด้วยนะคะ คราวนี้ถัดมาค่ะเรื่องของค่าธรรมเนียมอื่นรายการเนี้ยเป็นค่าธรรมเนียมอื่นหรือเปล่า ปกติถ้าเป็นโรงเรียนทั่วไปที่เขาเก็บเงินปกตินะคะเขาก็จะมีค่าธรรมเนียมการศึกษา ค่า ธรรมเนียมอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับค่าธรรมเนียมการศึกษาอย่างเช่นค่าออกเอกสารอะไรที่แบบกระจิกกระจักเล็กๆน้อยๆของเขาอะค่ะเขาก็จะตั้งให้มันเป็นค่าธรรมเนียมอื่นคือไม่เอายอดเนี้ยมารวมกับค่าธรรมเนียมการเรียนของเด็ก นะคะ คราวนี้ประเภทกลุ่มไม่มีให้เลือกประเภทกลุ่มอยู่ตรงไหนอาจารย์ดูด้านบน แท็บข้างบนตรงนี้เขาเรียกว่าแท็บ เราอยู่แท็บค่าธรรมเนียมใช่ไหม เราก็มาดูที่แท็บกลุ่มค่าธรรมเนียมต่อรายการ3รายการเนี้ยเราสามารถจัดกลุ่มค่าธรรมเนียมได้ไหม ถ้าเมื่อกี้ที่พัชจะจัดนะพัชก็จะมี ถ้าทั่วไปนะค่าธรรมเนียมการศึกษา มีไหม ค่าอะไรอีก ค่าสาธารณูปโภคมีไหม มีค่าอะไรอีก
ค่าหอพักค่ะ
ค่าหอพักค่าหอพักถ้าอยากจัดแยกกลุ่มไปเลยเป็นค่าหอพักก็ใส่ค่าหอพักไปเลยนะคะคราวนี้ตรงนี้มีค่าหอพักและค่าธรรมเนียมอย่าลืมไปใส่ด้วยเพราะว่าระบบเวลาดึงไปใช้งานเขาจะดึงจากแถบค่าธรรมเนียมนะคะ ค่าหอพัก เป็นรายการเก็บเด็กปกติเนาะ คราวนี้ค่ากีฬาสีเป็นกลุ่มไหนก็จัดกลุ่มให้หน่อย ค่า อาหารกลางวันเป็นสาธารณูปโภคหรือเปล่าสาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมอาจารย์ มันถือเป็นค่าอะไรก็ไม่รู้อะ คราวนี้ค่าหอพักเมื่อกี้บอกค่าหอพักนี่พัดเลือกเลยค่าหอพัก แล้วก็จะจัดประเภทกลุ่มไว้ว่าเป็นค่าหอพักค่าหอพักเนี่ยอาจจะรวมค่าน้ำค่าไฟ ด้วยก็ได้นะคะ หมายถึงว่าเนี่ยรายการที่5สมมติรายการที่5เป็นค่าน้ำเก็บไหม
ค่ะถ้าเกิดว่าเก็บเอาเป็นรวมเป็นค่าหอพักเลยคะ
จ้ะใช่ค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเก็บ พัดมีค่าน้ำแล้วพัดมีค่าไฟด้วย คราวนี้ตรงนี้พัดก็อาจจะจัดกลุ่มไว้ว่าเป็นค่าหอพักเลย ไม่ว่าจะจ่ายค่าหอพักหรือจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟจัดกลุ่มไว้ว่ามันคือค่าหอพัก หรือถ้าอยากจะแยกก็แยกได้อีกสมมุติค่าหอพักก็คือค่าหอพักค่าน้ำก็คือค่าน้ำอย่างเงี้ยก็ไปใส่เพิ่มเอาค่าไฟก็คือค่าไฟอยากจะแยกออกมาเลยเอาไว้ดูรายงานกลุ่มค่าธรรมเนียมอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีการเงินใช่ไหมมีในส่วนของรายงานจะมีรายงาน แยกตามกลุ่มค่าธรรมเนียมเนี่ยถ้าอยากจะดูรายงานตัวนี้นะ จัดกลุ่มค่าธรรมเนียมให้พัดด้วยถ้าไม่จัดกลุ่มค่าธรรมเนียมตรงนี้ดูรายงานตัวนั้นไม่ได้นะแบบนี้ค่ะ สมมุติว่า สมมุติว่าเราตั้งรายการเสร็จแล้ว มีค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้วมีกลุ่มค่าธรรมเนียมจัดกลุ่มกันได้แล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ดูแท็บต่อไปเรื่องของประเภทการชำระเงิน รหัสเหมือนเดิมเป็นรหัสของระบบจะตั้ง1 2 3 4ไปเลยไม่เกี่ยวกับรหัสบัญชีนะคะ หัวข้อค่ะเรารับเงินเด็กเป็นเงินสดเท่านั้นไหม มีรับเงินผ่านธนาคารไหมคะให้เด็กโอนสแกนจ่ายอย่างนี้มีไหม หรือให้เด็กจ่ายเงินสดเท่านั้น ประเภทการชำระเงินเช่นเงินสด พัดให้การเรียงลำดับเป็นหนึ่งเลยตั้งแค่นี้พออันไหนที่แบบว่าอย่างเงี้ยชื่อธนาคารหมายเหตุแสดงอะไรเงี้ยพัดไม่ได้พูดถึงใช่ไหมอาจารย์ข้ามได้เลยนะคะ แสดงว่ามันไม่เกี่ยวกับเรา อ่ะเงินสดและมีโอนผ่านธนาคารไหมคะ โอน หรือ สแกน ผ่านบัญชีธนาคารสมมติ ผ่าน ธนาคารถ้ามีนะคะตั้งได้เลย มันคือประเภทการชำระเงิน เอาไว้ดูรายงานรายรับ บัญชีแยกประเภท เอาไว้ดูรายงานตัวนี้นะคะ อ่ะมีเงินสดมีโอนผ่านธนาคารและเรามีบัตรเครดิตไหม มีบัตรเครดิตไหมคะ ไม่มีหรอกเนาะ <laughs> อ่ะมีเงินสดมีโอนผ่านธนาคารค่ะถ้ามีรายการอื่นๆเพิ่มได้เลยนะคะหน้านี้กลับมาเพิ่มได้ตลอด มันเป็นหน้าตั้งต้นระบบ แล้วก็ในการใช้งานระบบอะค่ะมันก็จะยุ่งยากแค่ตอนตั้งต้นตอนแรกนี่แหละเดี๋ยวพอเราตั้งค่าอะไรเสร็จไปแล้วใช่ไหมคะ เทอมต่อๆไปเราก็ไม่ต้องมาตั้งตรงนี้ละทำครั้งเดียวแล้วใช้ยาวๆเลย เรื่องของเงินอุดหนุนแถบอุดหนุนนะคะอุดหนุนอันนี้หมายถึง เงินที่เด็กอุดหนุนให้กับโรงเรียนเด็กจ่ายค่าอุดหนุนให้กับโรงเรียนนะไม่เกี่ยวกับว่าโรงเรียนให้เด็กนะคะอันนี้คือเด็กให้โรงเรียนมีไหมถ้าไม่มีข้าม กองทุนกู้ยืมพวกกยศมีไหม ถ้ามีใส่ลงไปได้เลยรหัสหนึ่งแล้วก็หัวข้อเป็นกยศอย่างเงี้ยค่ะใส่ลงไปได้เลยแต่ว่าระบบไม่ได้มาหักยอดหนี้หักอะไรให้นะแค่ใส่เข้าไปเพื่อเอาไว้ดูเฉยๆดูรายงานเฉยๆว่าเราให้มีเด็กคนไหนบ้างที่ยื่นกู้กยศอย่างเงี้ยค่ะ แค่ เก็บไว้เป็นประวัติดูในระบบเฉยๆนะคะไม่มีการหักลบยอดหนี้ให้ไม่มีนะคะ เรื่องของทุนมีไหม สมมุติทุนเช่นทุน
ทุนกสศ
อะไรนะคะ
กสศ ทุนเสมอภาค
กสศ
ทางการศึกษา
พัดพิมพ์ไม่ถูกแน่ๆ <laughs>
อ่ะน่าจะถูกแล้วนะ
โอเคน่าจะถูกแหละ <laughs> ถ้าไม่ถูกอาจารย์เข้าไปแก้เอานะคะ
ได้แหละ
อ่ะสมมติทุนกสศใช่ไหมผู้ให้ทุนคือใคร โรงเรียนหรือเปล่า ถ้าเป็นโรงเรียน
ไม่องค์กร องค์
องค์กร
เนี่ย
ถ้าเป็นองค์กรก็ใส่ชื่อองค์กรไป องค์กร
อ๋อ
องค์กรอะไรเนาะใส่ลงไปเสร็จแล้วที่อยู่ก็ใส่เป็นจังหวัดหรือใส่เป็น บ้านเลขที่ที่อยู่ไปเลยก็ได้นะคะ พอใส่เสร็จแล้วกดบันทึกนะอาจารย์ข้างบนหรือข้างล่างใช้ได้เหมือนกัน นะคะคราวนี้มีกี่ทุนใส่ลงไปเลยใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ คราวนี้พอเราใส่ทุนเรียบร้อยแล้วต่อไปก็คือธนาคาร อาจารย์ทันไหมถ้าช้าไปเร็วไปอาจารย์บอกนะ อ่ะต่อไปคือแท็บธนาคารธนาคารที่พัดบอกว่าที่พัดถามว่า เรามีการให้เด็กไปชำระเงินที่ธนาคารไหม มีการสแกนจ่ายไหมโอนจ่ายอย่างเงี้ยค่ะมีไหมถ้ามีใส่ลงไปในนี้ด้วยเป็นธนาคารบัญชีของโรงเรียนนะคะ รหัสใส่1 2 3 4ได้เลย ส่วน com code com code คือเลข company code ที่ธนาคารออกให้จะมีแค่เลข4ตัว5ตัวแค่นั้น ถ้าเปิดบัญชีกับธนาคารนะคะเขาจะมีเลข com code ให้ ชื่อก็ใส่ชื่อธนาคารไปธนาคาร อิสลามธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงเทพธนาคารอะไรใส่ลงไปเลยในช่องชื่อนะคะ แล้วก็เลขที่บัญชีแล้วก็เอาเลขที่บัญชีมาใส่ ประเภทบัญชีเป็นกระแสรายวันหรือเป็นออมทรัพย์เป็นอะไรใส่ลงไปเลย สาขา ธนาคารที่เราเปิดอะค่ะมันอยู่สาขาไหนใส่ลงไปด้วยเลขที่อ้างอิงส่วนมากไม่มีไม่ต้องใส่ นะคะแล้วก็ไอคอนด้านหลังไอคอนด้านหลังให้ไป คลิกเลือกแล้วก็ไปดาวน์โหลดไอคอนของธนาคารนะคะ ลงมา ใส่ไปในระบบ เวลาออกรายงานก็แค่ เพื่อความสวยงาม มันก็จะออกมาข้อมูลครบถ้วนอย่างเงี้ยค่ะ มีไหมคะมีไหมจะใส่ข้อมูลไหม แต่ว่าอาจารย์ให้เด็กมาจ่ายที่โรงเรียนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ปกติเด็กก็มาใจที่โรงเรียน
เพราะฉะนั้นธนาคารเราก็ค่ะ
แต่บางทีเด็กก็เด็กปัจจุบันเขา ใช้มือถือสแกนก็มี
นั่นน่ะถ้าเกิดจะให้เด็กใช้มือถือสแกนนะคะ มันสแกนแล้วปลายทางอ่ะมันจะไปที่บัญชีไหนเอามาใส่ตรงนี้ให้พัดนะคะ
อ๋อครับผม
ไม่งั้นเดี๋ยวระบบมันไม่รู้ คราวนี้ต่อไปเรื่องของ วันครบกำหนดคืนเงินค่าเรียนเสริมเราไม่มีการเรียนเสริมอยู่แล้วใช่ไหมเด็กเล็ก ส่วนมากจะใช้กับเด็กโตเด็กมหาลัยเด็กพวกนี้ค่ะเขาจะมีการเรียนเสริมเรียนปรับเกรดเรียนตกเรียนแก้กันอยู่เนี่ยเขาก็จะใช้แท็บนี้ด้วย อ่ะ เราไม่ได้ใช้เราข้ามไปได้เลยนะคะ เรื่องของประเภทการยกเลิกประเภทการยกเลิกอย่างเช่นเราคิดว่าเราจะ ยกเลิกใบเสร็จในกรณีอะไรบ้าง สมมุติใส่จำนวนเงินผิดคิดว่าจะเป็นไปได้ไหม วันนี้เบอร์กดเลขเกินเลขขาดแบบนี้สมมุตินะคะ ใส่จำนวนเงินผิดสมมุติชำระเงินผิดคน มีไหมเด็กชื่อคล้ายๆกันแล้วเราก็คลิกผิดแล้วก็ไป ออกใบเสร็จไปแล้วอย่างเงี้ยจำเป็นต้อง cancel บิลอย่างเงี้ยค่ะก็ มีสาเหตุอะไรบ้างใส่ลงไปในนี้ให้หมดนะคะ อันเนี้ยคือ step แรก step แรกจาก flowchart ที่พัดให้ดูก่อนหน้านี้ตั้งค่าชำระเงินเริ่มต้นมีคำถามไหมคะ หน้าตั้งค่าชำระเงินเริ่มต้นก็คือตั้งครั้งเดียวใช้ได้ยาวๆนอกจากว่ามีการเพิ่มเติมอยากเพิ่มรายการปีที่แล้วไม่ได้เก็บค่านี้นะแต่เดี๋ยวปีนี้จะมีแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาใส่ได้เรื่อยๆเลยนะคะแต่ว่าถ้ารายการไหนที่ใส่ลงไปแล้ว ไอ้ค่าธรรมเนียมใช่ไหมที่พัดบอกว่ารายการไหนที่ใส่ลงไปแล้วไม่ว่าจะเป็นรหัสหรือหัวข้อ เมื่อมีการออกใบเสร็จแล้วจะไม่สามารถเข้ามาหน้านี้แล้วมาแก้ได้ อย่างเช่นรหัสอย่างเงี้ยโอ๊ย1ไม่เอาอ่ะฉันจะเปลี่ยนเป็น2 3 4 5ในอันเดียวกันเลยอย่างเงี้ย เปลี่ยนไม่ได้แล้วอันนี้เปลี่ยนได้อยู่เพราะว่าพัดยังไม่ได้ไป step ต่อไปยังไม่ได้ออกใบเสร็จนะคะ ถ้าออกใบเสร็จแล้วไม่ให้เปลี่ยนนะคะ แล้วก็อย่างหัวข้อนี่ก็เหมือนกันสมมุติว่าค่ากิจกรรมกีฬาสี วันหนึ่งไม่เอาแล้วเอ๊ะรายการแรกฉันจะเป็นค่ากิจกรรม สวนสนามเวียนเทียนหรืออะไรอย่างเงี้ยจะมาเปลี่ยนชื่อไม่ได้แล้วนะคะ มันจะมีผลกับ ใบเสร็จสมมุติว่าเราเคยออกใบเสร็จให้เด็กใช่ไหมเด็กเคยมาจ่ายค่ากีฬาสีไปแล้ว สมมุตินะคะเด็กเคยมาจ่ายค่าเนี้ยไปปุ๊บแล้วอาจารย์เกิด อีกสัก 2-3 เดือนผ่านมานึกขึ้นได้โอ้รายการนี้ฉันไม่ใช้แล้วไม่เก็บแล้วเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนชื่อพอเปลี่ยนชื่อปุ๊บระบบอ่ะมันเปลี่ยน แต่ใบเสร็จที่อยู่ในมือเด็กอะค่ะมันไม่ได้เปลี่ยนตามนะ เพราะฉะนั้นรายการมันก็จะไม่ตรงกันแล้วคราวนี้เวลามาเรียกดูย้อนตรวจสอบอย่างเงี้ยมันตรวจสอบไม่ได้เพราะฉะนั้นตั้งแล้วไม่ให้แก้ไขนะคะ ดูดีๆก่อน ผ่านไหมคะเรื่องของการตั้งค่าชำระเงินเริ่มต้น
น่าจะผ่านได้แล้ว
น่าจะผ่านได้แล้วเนาะโอเค